บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิ หะระติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สิทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง อะ ตะทะโหสิ อะยัง โข ภควา สักเกสุวิหะระติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สิทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะหิ จะลากโท จะโลกธาตูหิ เทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภควาเตนุปสังกะ มะยามะ อุปสังกะมิตวา ภควโตสันติเก ปัญจะปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อะถะโขตาเทวตา เสยยถาปินะ นามาภะละวาปุริ โสสัมมัชฌิตวา พาหังปัสสาเลยะ ปสาริตังวา พาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะระหิตา ภควโตปุระโต ปาตุ ระหังสุ อะถะโขตาเทวตา ภควตา ภควันตัง เอ อะ ภิ วาเทตวา อะ เอกมันตัง อัตถังสุ เอกมันตัง ทิตาโขเอกาเทวตา ภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสัมมโยปาวานัสมิง เทวกายา สัมมาคตาอาคะตัมหะ อิมัง อัมมะสมยัง ภคิตาเยวะอัปปราชิตะสังคันติ อะถะโข อปราเทวตา ภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตตะ ภิกขโวปมาทะหังสุจิตตัง อัตตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะ เนตานิคะ เหตวาอินทริยาละขัน ติปันทิตาติ อะถะโข อปราเทวตา ภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเจตวา ขีลัง เฉตวา ปาลีฆัง อินทะขีลัง โอหัจจะมาเมฆา เป ตันติ สุทธาวิมาลา จักขุมะตา สุทัน ตา สุทันตา สุสูนาคาติ อัตถโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิ พุทธังสรณังตั คตาเส นะเต คามิสสันติ อปายภูมิง ปหายะมนุสสัง เทหัง เทวกายัง ปริปูเรสันติติ อัตถโข ภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เย ปิเตภิกขเว อเหสุง สติมัตวัตตานังอะระหันโตสัมมาสัมพุท ธาเตสัมปิภควันตานังอัตตะปะละมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิ ไมหัง อัตตะระหิ เยปิเต ภิกขเว อวิสสันติ อนาคตมัตตานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอัปปะอัตตะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตา ภาวิสันติ เสยถาปิไมหัง เอตะ ระหิ อาจิกิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ เทริสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ ตังสุนาถะสาธุกัง มะนะ สิ กะโรถะ ภาสิสามีติ เอวัมภันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจสุสงภควาเอตทะโวจะ สิโลกัมมนุจจสามิยัตถะภุมมาตะทัสสิตาเยสิตา คิริคัพพะลังปะ หิตัตตาสมาหิตาปุถู สีหาวสันลีนาโลมหังสา ภิสัมพุโนโอทา ตมะนะสาสุธาวิปสันนม นาวิลา Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Yo nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhadante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitā, āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino.
Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, ติ ฏฐติ อุปปันโน ชุติมันโต ภิสมากาโย ยะสันสิโส ทัสเสเต อิส ลา อัฏฐา อาคูปัญเจก วะสวัตถิโน เตสัญ เจมัชฌะโต อาคาหาริโต ปะริวาริโต เตจะ สัพเพ อะภิกขันเต สินเทเทเว สพมะเก มะระเสนา อภิกามิปัสสะกัณหัสสะ มันทิยัง อัฏฐคันหัตถะ พันธัสสะ ราเคนะพันธมะ ถุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุจจิ ถะ โกจินัง อิติตัส ถะมหาเส โน กัณหะเส นัง อัปปะ อะ เปสยิ ปาณินา ตะละมหัจจะ อา ลังกัตวานะ เภ ระวัง ยะถาปาวุสโก เมโก ธนะสันโต ส วิชุโก ตถาโส ปัจจุทาวติ สังกุฏโธ อาสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมาตโตอมัสยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาลาเสนาอภิกันตาเตวิจานาตาภิกขโว เต จะ อาตัปปะกมะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีต ลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิ อิชยุง สัพเพชิตะ วิชิตะสังคา มัง มาภะ ยาจีตายะสันสิโนโมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเต เชสุตาติ